สวัสดีครับ อยู่กับผม Kadrednoy Channal นะครับ กับวิธีคนเลี้ยงงัวครับ ครับคลิปนี้เราจะบอกถึงเรื่องนะครับ การเลี้ยงงัวอยู่ในอยู่แต่ในคอกนะครับพ่อพี่น้อง จะเกิดผลเสียอย่างแน่นะครับ เพราะว่าหลายท่านก็เลี้ยง เนื่องจากพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่มีจำกัด บางท่านก็เลี้ยงย้อนความมักนะครับ ครับเราจะบอกถึงกันนะครับพ่อพี่น้อง แล้วผมก็จะพาเลาะเบิ่งสวนเบิ่งหยังนำเนาะครับ เพื่อหลายๆท่านอาจจะคิดฮอดบ้านเนาะครับ คิดฮอดบ้านเฮาอยากมาอยู่แบบนี้เนาะครับสบายๆบรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะครับ ยิ่งเฉพาะช่วงนี้เนาะครับ พ่อพี่น้อง มาอยู่บ้านเฮาดีที่สุดเนาะครับ นะครับ จังไดถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนำเนาะครับพ่อพี่น้อง มีประโยชน์หยังก็จะแบ่งปันกันไปเนาะครับวิธีคนเลี้ยงงัวนำกันเนาะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพี่น้องนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ที่ให้กำลังใจผมเสมอมานะครับ ครับคลิปนี้เราจะบอกถึงเรื่องนะครับเลี้ยงงัวในคอกเป็นจังไดเนาะครับ ข้อแรกเลยนะครับข้อแรกคือสิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้คือ หลักเลยนะครับข้อหลักๆเลยคือสิ้นเปลือง แล้วก็เมื่อยเฮานะครับ เมื่อยเฮา นะครับ สิ้นเปลืองในเรื่องอาหารนะครับ อาหาร ที่หาให้งัวแต่ละมื้อนะครับบ่สิเป็นพวกเฟืองนะครับพวกอาหารข้นนะครับ ที่เราต้องเสริมเข้าไป ให้เพียงพอปริมาณที่งัวต้องกินนะครับ งัวส่วนมากก็จะกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้ำหนักตัวนะครับสมมติว่าน้ำหนักร้อยโลนะครับก็กินสิบโลนะครับพ่อพี่น้อง ครับต่อมื้อนะครับ ในสิบโลนี่ก็ แบ่งเฉลี่ยนะครับก็แล้วแต่ฤดูนะครับ แล้วแต่ฤดู ถ้าฤดูฝนนะครับเฮาให้แนวโน้มโน้มไปทางหญ้านะครับ ถ้าผู้ใดปลูกหญ้าก็ให้โน้มไปทางหญ้านะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งนะครับถ้าผู้ใดมีหญ้านะครับ ก็อาจจะเสริมนะครับ เสริมอาหารข้นแหน่นะครับโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้จะผสมนะครับจักเดือนสองเดือนเราก็เฮ็ดโปรแกรมวัคซีนวัคซีนไว้นำนะครับ ก็มีโปรแกรมบำรุงนะครับเสริมนะครับ แล้วก็เลี้ยงแร่ก้อนนะครับแร่ก้อนก็เสริมตลอดนะครับ เสริมตลอดเวลางัวแม่สีขาวนะครับงัวผู้สีแดงนะครับ เวลาไปเลือกซื้อนะครับพ่อพี่น้อง สีแดงสีขาวก็จะต่างกันนะครับ สำหรับท่านที่ยังบ่ได้ปลูกหญ้านะครับยังบ่มีหญ้าคือผมก็อาจจะเสริมหยวกกล้วยนะครับหรือวัสดุนะครับ ที่มีในท้องถิ่นที่เราหาง่ายนะครับบ่สิเป็นพวกมันแห้งนะครับพ่อพี่น้องกากเบียร์นะครับ หรืออาจจะซื้อพวกหญ้าเนเปียนะครับ ต่อจากคนอื่นมาหมักจั่งซี้เนาะครับ เอามาสับหรือที่สับแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นมันแห้งครับ ผสมห้ำนะครับ หรืออาจจะใช้หยวกกล้วยคือผมเนาะครับ ครับ ข้อแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ก็คือนะครับ งัวส่วนมากถ้าขังแต่คอกนะครับ มันจะเกิดความหงุดหงิดนะครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับ ก็ส่ำคนนะครับ เป็นไงครับ ถ้าหงุดหงิดถ้าอารมณ์เสียบ่มีอารมณ์แม่นบ่ครับ ครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะครับ ส่วนมากก็จะบ่ค่อยเป็นสัดเนาะครับ บ่ค่อยเป็นสัด แม้แต่สมบูรณ์ก็ช่างเนาะครับ บ่ว่าเราสิขุนอาหาร บ่ว่าเราสิขุนหยังเนาะครับ นี่นะครับ เหตุผลที่ผมเฮ็ดหม้องย่างให้เพิ่นเนาะครับ เพราะบางเทื่ออาจจะบ่มีเวลาเนาะครับ ช่วงนี้ก็เน้นไปทางภาคเกษตรแหน่เนาะครับพ่อพี่น้อง ก็จะปลูกหญ้าปลูกบักนาวเนาะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนำเนาะครับ เหตุผลที่เร่งก็อยากเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำเนาะครับ เห็นนำ เพราะว่าถ้าจะมานั่งเว้าแว่ๆก็ บ่เห็นภาพเนาะครับพ่อพี่น้อง <laughs> ครับ ก็เลยอยากเฮ็ดนำนะครับ เฮ็ดไปนำ พอได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแบ่งปันกันไปนะครับ บางท่านอาจจะอยากมาอยู่บ้านนำนะครับ ครับ เกิดความหงุดหงิดนะครับ อารมณ์บ่ดี ผสมลางเทื่อ ก็ติดยากเด้ครับพ่อพี่น้อง สังเกตดิครับ ผมสังเกตหลายๆข้อ นะครับ สังเกตหลายๆข้อ มาไล่เบิ่งนะครับ แทบจะทุกสายพันธุ์นะครับพ่อพี่น้อง ส่วนมากถ้าขังคอกนี่จะเป็นงัวพวกพื้นบ้านนะครับ พวกไทยกลางนะครับ พวกที่มีเชื้อพื้นบ้าน กับผสมติดอยู่นะครับ แต่ถ้าลูกผสมยิ่งฮินดูบราซิลนะครับ นี่แฮ่งเบิ่งยากครับ ฮินดูบราซิลบางตัวเป็นสัตว์ยาวนะครับ นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ก็คือจะเฮ็ดให้งัวเราบ่ค่อยเชื่องนะครับ หลายท่านเลี้ยงแบบนี้จะรู้ดีนะครับ ถ้าเลี้ยงขังแต่ในคอกเป็นไดครับ เวลาให้หญ้างัวให้บายบ่ครับ <laughs> นี่แหละครับ นะครับ เวลาเราออกไปล่ามนะครับ เราก็ลูบเบิ่งนำนะครับ ลูบเบิ่ง ลูบ ทุกเช้าทุกแลงนะครับ เล่นนำเพิ่นนะครับ ตั้งแต่ยังน้อยๆนี่ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาเล่นนำเพิ่นครับ บ่ให้บายเบิ่งนี่ครับ ช่วงนี้ผมขังแต่คอก นี่ เดี๋ยวจะ ฝึกให้เพิ่นเชื่องนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับพ่อพี่น้องจากแนวนี้ ถ้าผมเล่นนำคู่มื้อจะเป็นจั่งใดนะครับ ปกติงัวน้อยส่ำนี้เขาจะเริ่มเชื่องเลยครับ ถ้าเราเล่นนำเขาดูๆนะครับ แล้วก็จะออกเอาออกปล่อยนะครับ เขาจะเชื่อง นี่ช่วงนี้ผมอยู่แต่ในคอก นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วครับบ่ได้เอาออกนะครับ ครับนี่นะครับข้อที่สาม ก็จะเฮ็ดให้งัวบ่เชื่องนะครับ ครับก็มีสามข้อหลักๆนะครับที่เป็นปัจจัยหลัก สำหรับการเลี้ยงงัวนะครับที่เลี้ยงอยู่แต่ในคอก ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับข้างคอกงัวบ้านๆเฮามาแบ่งปันนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดคอกงัวครับ ก็ จะฝังเสาหลักไว้นะครับต้นหนึ่งสองต้นสามต้นนะครับ ก็ตีไม้ไผ่ซะก่อนนะครับซ้ำได้เฮ็ดคอก นะครับ เสาก็บ่เป็นเสาธรรมดาเด้ครับลำพางเสานี่ก็ แขนขาลอยแล้วครับพ่อพี่น้องตัวนี้จะเป็นไม้ไม้แดงนะครับ ไม้ดู่ครับตัวนี้ ไม้ดู่ที่ผมปลูกเองนะครับนี่ ตัดออกนะครับมันใกล้บ้าน ก็เอามาเฮ็ดเสาคอกงัว ตัวนี้จะเป็นไม้สักเลยครับ <laughs> ไม้สักคือช่วงหน้าฝนนะครับมันล่ม ล่มลง ล่มลงก็ตัดออกครับ ล่มลงมันกีดทางนะครับ มันโค่นนะครับมันขึ้นโค่นนะครับต้นสัก นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไม้ดู่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ ถ้าผมจำบ่ผิดจะเป็นกฐินณรงค์ครับนี่ กฐินณรงค์นี่ถ้าขาเทศเฟอร์นิเจอร์นี่สุดยอดครับนี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ดู่ครับ ตัวนั้นจะเป็นไม้จิกนะครับ เสาหลักนี่จะเอาไม้ดีๆเลยครับ เพราะว่าปลวกจะบ่ได้กินนะครับ ช่วงนี้ก็ว่างแปลนดีๆนะครับ ทางน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะเอาลูกลอยมาใส่นะครับพ่อพี่น้อง เอาลูกลอยใส่ เวลาเฮาหญ้านะครับ นี่ผมก็มาพิจารณาเบิ่งอยู่ครับเมื่อกี้ครั้งนะครับผมไปเล่นในสวน ไปถอนหญ้านะครับไปตอนกิ่งมะนาว เพิ่นก็ ออกจักออกปองใดครับพ่อพี่น้อง มีข้อก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือแต่ไล่เก็บนะครับ ไล่เก็บ ที่จริงข้านบนข้านกลางนี่ผมอยากได้ไม้หน้าสามนะครับ สามหาได้ก็เอาไม้ไผ่ซะก่อนครับพ่อพี่น้อง ไม้หน้าสามก็จะเอาเป็นพวก ซ่าจะอยากได้ไม้หว้านะครับพ่อพี่น้องทนนะครับไม้หว้า ตากฝนตากแดดนะครับ บ่เป็นหยัง เอาไม้ไผ่ไปซะก่อนครับไม้ไผ่บ่อึดครับพ่อพี่น้องผู้ใดอยากได้ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็ แวะมาขอแบ่งปันได้ครับ ผมแฮงอยากให้มาเอานะครับนี่ครับป่าไผ่เบิดเลยครับนี่ นะครับ ก็เป็นของผม ก็มาเอาได้ครับไม้ไผ่สังไผ่นี่ครับนี่แต่ลำแก่ๆเลยครับพ่อพี่น้องเบิ่งสิครับ มีแต่ลำงามๆเลยใช้ตลอดชีวิตบ่เบิดครับไม้ไผ่บ่อึดนะครับไผอยู่ใกล้เคียงก็มาแบ่งปันกันไปใช้นะครับผมแฮงอยากให้ถางออกครับ ให้มันเป็นแปลนนะครับ ครับ นี่ครับช่วงนี้ก็เฮ็ดสวนรดน้ำ เหตุผลที่รดเปียกๆแนวนี้ก็คือ ผมจะถอนรากพวกต้นใบยะลาบนะครับ ถอนรากเลยถ้าเอาบักจกถากมันก็จะเกิดใหม่ครับ เกิดใหม่ ใบยะลาบนี่ก็กำจัดบ่ยากครับจะมีอยู่สองระยะพยายาม อย่ามันออกดอกแนวนี้ครับระยะแรก นะครับ ตัดออก ถ้าออกดอกเพิ่นนี่เผาไฟก็บ่ตายครับ นะครับ ตัวนี้ก็ต้นไผ่ครับ ไผ่สร้างมนต์นะครับพี่น้อง ถ้านาเวียเฮาบ่กินก็จะใหญ่เร็วกว่านี้อยู่ครับ ต้นนี้ก็มาบเลยครับ แตกยอดขึ้นมานาเวียกิน นะครับ ต่อสาย พี อี ไป มีปั๊มแรกเดียวได้ครับในปั๊มเจ็ดนะครับสูบน้ำน้องสา นะครับปั๊ม ตั้ง หิมน้องสาเลย นะครับ ก็พาเลาะเล่นบรรยากาศแลงๆนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเคลียร์ในสวนแล้วจะเข้าไปเบิ่งนะครับ <laughs> เอาไว้เซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องนะครับ ปลูกมะนาวปลูกหยังเต็มหมดแล้วครับจังเข้าไปเบิ่งนะครับผมก็จะตอนกิ่งใหญ่มาปลูกเลยครับปลูกกินปีนี้นะครับพ่อพี่น้อง เสียดายครับโหซึกโตซ่านะครับ แล้วก็เรื่องน้ำนะครับเพิ่งมีน้ำ เพิ่งมีน้ำใส่ ก็เลยได้เพิ่งปลูกนะครับ ครับจังใดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับพ่อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมล้างมือก่อนกินข้าวนะครับฟอกสบู่จักยี่สิบวินะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือบ่ได้เป็น เอฟ ซี นะครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบลงกับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับพ่อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ